สบายดีพ่อพี่น้องอุ้ยมือกับเปื้อนหลายพ่อพี่น้องเลยสบายดียามแรงๆเนาะบรรยากาศอยู่ทงไห่ทงนาเนาะพี่น้อง มื้อนี้สิไปหากินเนาะสิไปใส่ ไปใส่มองแล้วก็ใส่รอบเนาะ มาลุ้นนำกันว่าเฮาสิได้อีกบ่ ตอนนี้กำลังสีไปหวยเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็ค่ำแล้วเนาะ อากาศกะ บ่เย็นบ่หนาวบ่ร้อนพอดีเลยพอดีอาบน้ำเลยแบบนี้ ตอนนี้กะฮอดหวยแล้วเนาะพี่น้องเนาะ น้ำหวยใสใส ทางนั้นแม่นกำลังใส่มองอยู่เนาะ ได้บ่ <laughs> ทางนี้กำลังแกะมองอยู่ เป็นไดชนนมันเป็นอะไร น้ำเคี้ยวคักอะไรพ่อพี่น้อง เริ่มคำแล้วได้นี่ กำลังใส่มองแล้วก็สิใส่กะลอต่อ มันกะลอเนาะใส่รอบ เว้าผิด เดี๋ยวมาเบิ่งมืออื่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะสิใส่ทั้ง เอียงก่อนฮะ รอบเออ <laughs> สิใส่ทั้งรอบแล้วก็ใส่ทั้งมองเนาะ ตอนนี้เป็นเวลาค่ำแล้วเนาะทั้งโปร่งพอดีมาลุ้นกันมืออื่นเนาะพี่น้อง โอเคเนาะ ค่ำมืดแล้ว <coughs> สบายดีรอบสองเนาะพี่น้องเนาะสบายดีสบายดี สบายดียามเช้าเนาะพี่น้องเนาะ มากับ คนทางหลังเนาะพี่น้อง สิพยายาม สิพยายามมองกับ ยำรอบหรือว่ากะลอ <coughs>
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุทุกคนมาเกลือไก่พี่น้องไก่เขาหลาย
แม่นบ่ไก่เฮา ไก่อาได้นี่พ่อพี่น้องเอ้ย บ่ได้แม่นไก่เฮา มาสวรรค์เว้าไปทั่วทิศทั่วแดนไก่เขาเจ้าเนาะบ่แม่นไก่เฮา ตอนนี้กำลังย่างลงหวยเนาะพี่น้องเนาะ อยู่นาอาเนาะ
ๆโอ้ย มันหนาวแถม
เฮ้ยฮ้อนพ่อพี่น้องฮ้อน <laughs> ทำการลงอะไรไก่เพื่ออย่างน้ำลังค่ะพี่น้องมึงไง มันสิอย่างมายังวะ เธอจะเดินมาทำอะไร ตามบ่าวสวรรค์ไปพ่อแม่พี่น้อง ตะเวนขึ้นแล้วเนาะพี่น้องเนาะน้ำก็เป็นอายวะ คือสีอุ่นคักเลย น้ำเป็นอายเลยนี่ บอสวรรค์กำลังสิลงเนาะพี่น้อง
เอ้ยเนาะ สั่นเลยนี่นะ
อย่าพาสัน
จะมาเย็นแท้
เศร้าว้าว
เออ ลงจีน่าลง
เพื่อ เจ้าหาแล่ลง อ่ะ ไปมาลุ้นน้ำกันเนาะพี่น้อง มันสิได้จักโต มาลุ้นน้ำกันอย่า อย่าเห็นแนวนั้น หอดฝั่งนั่นแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งว่า สิได้งูหรือสิได้หยัง กระปู มีแต่กระปูพ่อแม่พี่น้อง มีแต่กระ มันยังเสร็จ มันยังเสร็จ โอ้ยนิดเดียว พอดีอ้อมมันต้นอันนี้เลยพ่อพี่น้องไอ้ต้นยังเกาะไอ้หาเฮิรนนะ กกยังเกาะ สิได้อยู่ไอ้หา เป็นตาอยู่บ่ กำลังกู้เนาะพ่อพี่น้องเนาะเพิ่นใส่ยาวเท่าใด ฮู้ แต่พุ่นโหแต่กกอันนั้นมาจนฮอดพี่ เห็นปลาแล้วเนาะพ่อพี่น้อง กำลังกู้อันที่สองเนาะพ่อพี่น้องเนาะ กู้อันที่สองเสียงตู้ก็ดังๆยักษ์เหม็นมาแต่ทางใด เสียงเพลงดังเหลือเกินอ้า ปลาเข็งนะทุกคน ปลาเข็งพอดีปีงเลย เอ้าคือสั่นจ้ะหัวหน้าตัวนี้นะ คือสั่นสั่นนะ ตัวนี้ผัดสั่นสั่นหนึ่งเนาะตัวนั้นผัดผู้ มาแต่ผู้ นี่ป่ะ มองน้อยเนาะพี่น้องตัวนี้ ได้ดอกปิ้งบาทหนึ่ง
ก็ได้เลยเศร้าได้เอ้ย
พอได้แก้
ปลาเข่ง
โอเคอยู่เนาะ
ปลาเข่ง
โอเคอยู่ได้พ่อพี่น้องเลย
ปลาใส่ดังนี่นะ เบิ่ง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 คนจิตากลางนี่เบิ่ง
โอ้ยเอาไปทั่วที่แสดน ฮู้ๆไปเบิ่งกระลอกก่อน
อะไรอะไรอะไร
เบิ่งรอบก่อน
พูดนะ
ดังนี่ ดองนี้มีแต่ปลาตองกายดองดองนี่วะ
อ๋อได้แต่กระปู
มีตั้งแต่อัน มีแต่กระปูยังกับปูขี้เล็กบ่ ปูขี้เล็กบ่ตัว
ได้ป่นเพื่อได้นี่ป่นกระปู
ป่นกับปรู
เก็บผักมือลวกกินกับเด้อ
เก็บผักเอาผักอันนั้นแหละงามๆไปไปเบิ่งกุ้งบัดนี้
กระปูตัวนี้ ตัวนี้ได้ถือหรือเปล่า
ตอนนี้บ่เบิ่งดู
มีแต่ปลาเหยื่อเลย
นี่ก็ถืออยู่เนาะพอได้ปิ้งฟลอได้ปิ้งได้ทุกคน <laughs> พอได้กินพอได้ปิ้ง
เห็นอยู่บ่ตัวปลานะ
เห็นนี่นี่นี่
ปลาดุกก็ได้นะ
ปลาเบิดเลย โอ้ปลาตรงกายเด้อค่ะ
พอแล้วเศร้าพอแล้วเศร้า
พอแล้วสาวหรือบ่แล้วสาวอะ
แล้ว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  อ่ะ
<laughs> พอได้กินนะพอได้แก่ไป
ย่ำ
มาดูตัวต่อไปเนาะพ่อแม่พี่น้อง มาเบิงมาเบิง
ย่ำไม่แต้ม
เอากระหื้อขึ้นรถแหละเอาขึ้นมาเบิดรถแหละ
ใส่ตื้นโอ้
มันสิเป็นอะไรถืออยู่บ่ อ่านได้ได้พ่อแม่พี่น้องเอ้ย คนใส่มานมันก็ต้องมานรถแหละไหม
ตอนสั่นกับปีนะ
คนใส่มานนี่มันมานรถได้
โอ้บ่ได้มาสอนเนาะดาวเนาะ
เป็นได้ป่ะน่ะ พอได้แล้วอยู่ได้ตัวนี้ก็ได้ ผ่านอยู่ป่ะ
สั่นแต่ละบาท
เออเดี๋ยวสิฉันให้เบิ่ง
ใส่ไปใส่ไปใส่
บ่เป็นเฮาก็เป็นคนหนังเบิ่งเนาะพ่อพี่น้องเนาะ <laughs> เพราะว่าคนเปียกเขาจะต้องเป็นคนเห็ดอยู่แล้วเฮาบ่ได้เปียกนี่สะ มาเบิ่งว่ามันสิได้หลายได้น้อยส่ำใดเนาะ หนายังบ่ได้สวยเบิดทั้งสองคน ยังคือดูบัสวรรค์หนึ่งเด้อหนึ่งเด้อ
คนใส่ขึ้นมาตำกุ้งดิบ
เฮ้ยเฮาบ่กินดิบเด้อพ่อพี่น้อง บ่กล้ากิน
โอ้ ถึกปานใดเนาะ
เอาขังนะพ่อน่ะ พอได้กินเนาะ บรรยากาศดีหลาย อากาศบ่หนาวบ่ร้อนพอดี น้ำเย็นๆ พ่อแม่พี่น้อง ได้อยู่ประมาณถ้วยน้อยหนึ่งเนาะ พอได้แก้อยู่ยามมื้อเช้านี่ค่ะ เก็บกรวดเก็บกรวด ปลาก็พอดีปิ้ง
ได้แน่ใส่นะ
จักอยู่ในไซเดอร์บาทนี่ ไปหาแนวใส่อัน รอบก่อนพ่อแม่พี่น้องเลย บอสวรรค์กำลังเก็บผักเนาะพ่อพี่น้องเนาะ โอ้โห เก็บเพียงเก็บเอาแต่ผักพี่ช้างมันอันนั้นนะ เก็บเอาแต่ดอกมันสันติ เบิ้งหัน
นี่แล้วเนี่ยมันแสบนี่นะ
หวานบ่
สิไปหนึ่งกินกับมัน ป่นกระปู
แซ่บคัก มึงรีวิวพักดูเทคดูกับขนาแข็งนะเพียงใดเลย
แขนหนึ่งอันนี้
เขียนหนึ่ง คันนี้นานได้ใช่เพียงหัวเข่า
ตายพอเข้าอีกพูด
เพียงกังขา
ที่เพียงแอวเหรอพักอยู่น้ำก็ได้อันนั้น
งามงามกูคนเลย <laughs> พักก็จะสิแก่ไปแล้วกินบ่ทันพ่อพี่น้องเลย
เก็บมาแต่ดอกมันเป็นหนึ่ง
เดี๋ยวก็ได้เก็บกู้แล้วเนาะนี่เป็นดอกเลยเด้ นี่กระปุกผักบัวใหญ่ฮะกระปุกว่านซื่นนี่ กำลัง เริ่มสเต็กหน่อออกแล้ว ใกล้แล้วแหละพ่อพี่น้องเอ้ย ใกล้แล้วใกล้จะได้กินอีกแล้วนะ อำลาพระจากเนาะพ่อพี่น้องเนาะสิเมื่อแล้วนี่กะ เฮาเก็บผักแล้วแหละเนาะพ่อพี่น้องแต่บ่าวสวรรค์เมื่อก่อนแล้วพ่อพี่น้องเลย อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เนาะกดมากระดิ่งนำไปแล้วสำบายดี